สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องวราภรณ์ชวนชมอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามวราภรณ์เยอะๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับวราภรณ์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วราภรณ์ก็จะมานำเสนอการนะคะ ปลูกต้นหมากเหลืองในตัวอาคารหรือภายในบริเวณบ้าน โดยปลูกไว้ในกระถางนั่นเองค่ะ วิธีปลูกแบบนี้จะเหมาะกับใครนะคะ ก็คือเหมาะกับผู้ที่นะคะ มีพื้นที่ไม่เพียงพอ เพราะว่า มีพื้นที่จำกัดนั่นเองนะคะ เพราะว่าบางทีเราชอบต้นหมากเหลืองนะคะ แต่ว่าต้นหมากเหลืองเขาเป็นต้นไม้ที่สูงแล้วก็โตใช่ไหมคะ บางท่านก็ยังนึกไม่ออกนะคะว่าเขาสูงและโตได้แค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ก็จะเห็นว่านะคะ ต้นหมากเหลืองของเรานะคะ มันต้นสูงมากเลย นี่ท่วมหลังคาบ้านชั้นเดียวเลยนะคะ แต่ยังไงเขาก็คือแบบเขาสวยอะค่ะ บางท่านก็จะปลูกไว้เป็นแนวรั้วเลยนะคะ เดี๋ยวจะ เนี่ยค่ะ บางท่านเพื่อนก็จะปลูกไว้เป็นแนวรั้วค่ะ สวยมากนะคะ แต่ว่า ในกรณีที่เรามีพื้นที่จำกัดนะคะ กรณีที่เรามีพื้นที่จำกัดนะคะ ก็คือการปลูกในกระถางนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่เหมาะกับท่านที่ มีพื้นที่ไม่พอสำหรับที่จะปลูกต้นไม้ลงดินนะคะ นี่ เราก็จะปลูกต้นหมากเหลืองของเราไว้ในกระถางอย่างนี้นะคะ ต้นนี้บางท่านก็คิดว่ามันอายุเท่าไหร่แล้วนะ มันก็คืออายุประมาณ เกือบจะ2ปีแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าต้นเขาก็จะไม่สูงมากนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับบันไดนะคะ ทำไมเขาถึงไม่โตมากก็เพราะว่าเราบังคับเขาให้อยู่แค่ในกระถางอย่างนี้แหละค่ะ ก็คือเราไม่ได้เปลี่ยนดินให้เขาบ่อยนะคะ ก็คือให้อยู่แค่ในถุงปลูกหรือว่าอยู่ในกระถางที่เราจำกัดไว้นะคะ ส่วน แต่ละถุงนั้นนะคะ เราก็จะมีประมาณ 6 กอ 5 กอก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็ บางทีถ้าเราโยนเมล็ดลงไปนะคะ เราก็ไม่ได้นับนะคะ ก็จะมีประมาณ 5-10 นะคะ เมล็ดก็จะได้พุ่มประมาณนี้นะคะ ก็สวยนะคะ คุณผู้ชมสามารถปลูกไว้ในตัวอาคารได้นะคะ ในห้องน้ำ ในห้องนอน ในระเบียงบ้านได้นะคะ สวยค่ะ แต่ว่าข้อควรระวังหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือว่า หากท่านปลูกไว้ในตัวอาคารเนี่ย ควรจะมีจานรองนะคะ ที่ ก้นกระถางนะคะ เพราะว่าเวลาที่บางทีที่เรารดน้ำอะค่ะ ก็จะทำให้ ดินนะคะ ไหลออกมาตามก้นถุงนะคะ ทำให้เลอะกระเบื้องของเราได้นะคะ สำหรับการดูแลนะคะ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ในภายในตัวอาคารนะคะ อย่างของวราภรณ์เองเนี่ยวราภรณ์รดน้ำนะคะ ก็2วัน 1แก้ว แก้วกาแฟเราอะค่ะ 2วัน1แก้ว หรือว่าอาจจะรดทุกวันก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ว่าของวราภรณ์นี่ก็คือรด 2-3 วันนะคะ ก็คือให้น้ำเขาทีละ1แก้วอะค่ะ ส่วนปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ ก็เดือนหนึ่งก็จะใส่ที เผลอๆก็เป็นเกือบ2เดือนเลยนะคะ แต่เขาก็ยังสวยอยู่ดี เพราะว่า เขาไม่ได้โดนแดดโดนลมมาก ส่วนบางที ทุกท่านก็จะคิดว่าต้นไม้เนี่ยมันก็ชอบแดดเนาะ ก็ใช่นะคะ คือตรงนี้ที่เราปลูกค่ะ ก็จะมีแดดส่องถึงนะคะ หรือว่าถ้าเราปลูกไว้ในตัวอาคารนะคะ ก็จะอยู่ภายในห้องที่มีแสงธรรมชาติเข้าถึงนี้ก็เพียงพอนะคะ เขาก็ไม่ตายนะคะ ก็อยู่ได้ แต่ถ้าเราอยู่ใน อย่างเช่นว่าแสงแดดหรือว่าแสงธรรมชาติเนี่ยเข้าไม่ถึง อย่างเช่นห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ ควรจะยกเขาออกมาให้โดนแดดนะคะ เดือนละครั้งก็ยังดีนะคะ ค่ะ วราภรณ์ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังมองหาต้นไม้ไปประดับบ้านนะคะ แต่ว่าเราก็มีพื้นที่จำกัดเนาะ น่าจะเป็นไอเดียดีๆให้กับท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ